ยายไปเอาไมค์มาร้อง โอ้มันก็จะเสียงดังหนวกหูชาวบ้านกันหรือเปล่าแค่เสียงอย่างเดียวยังเขารำคาญแล้ว ชวนน้องล่องใต้มันเป็นเพลงอะไรวะ รู้สึกว่ายายจะชอบร้องเพลงเนาะ เพิ่งรู้ตัว ชวนน้องล่องใต้ ปูหนีบอีปีดีกว่า ก่อนกลับบ้านปูหนีบอีปีดีกว่า มันจะขึ้นเนื้อเพลงปะเนี่ย คืออีเป็น แต่ว่าซื้อเล่นหนูเอิญกับปี อีแม่ตั้งให้ย้อนตัวดำปิดปี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ ออกเพราะเขาลางานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจพี่เจนจะอ่อนมือนี้จิคอนตั้งลงทง ให้เปรียบม้วนปูปูกับปะฟอยเอามาปนให้อายได้กินนำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปิแน่ ปูนิบอีปิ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 รีบลายปูนิบอีปิอีปิอีปิปีปิอีปิ อ่อยมาอ่อนปีอีปีอีปีอีปีแนบกายสิขาดใจตายปะปะปูนี่ปี อีปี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 เจ็บลายปูนี่อีปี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 เจ็บลาย อีปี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 เกือบตายขาดใจตายปะมาปูนี่ปี ซื้อว่าเดือดเพ่น แต่ว่าซื้อเล่นเอ้ยเอิ้นปุกกะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำปีปี แต่ก็ได้ยินและภูมิใจ นี่พออเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังได้ดีใจแต่แสนจะอ่อนมึงวันนี้สิคอยตำลงทง หาเงินปลูกอยู่กับกูฟอยเอามาปนให้อายได้กินนำกันอยู่ไปนั่นนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยปิแน่ ปูหนีบอีปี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 ปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตายโอ้ยอีปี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 หายกายขาดใจตายปะมาปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายปูหนีบอีปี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  กายขาดใจตายปะมาปูหนีบปี หาน้ำเปิ้นหนูวับหมูฟอยเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายใครอีปีอีปีอีปีแนบกายขาดใจตายย้อนมาปูนี่ปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย นี่อีปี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 ก็ขาดใจตายย้อนมาปูนี่ปี หุยหกโมงแล้วจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ย เมลอนนะเมลอนดีกว่า กลับบ้านแล้วเมลอนเนี่ย <coughs> เธอไพ่ ยายจะกลับแล้ว